เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 13 ธันวาคม 2566 เราจะมาอัปเดต วิธีตรวจสอบสถานะเงินไร่ละ 1,000 บาท ปีผลิต 66/67 ออนไลน์ผ่าน e-Form และระบบ Android นะคะ เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทปีผลิต 66/67 นะคะ หลังจากที่ประชุมบธกสอนุมัติให้ธกสดำเนินการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ปีผลิต 66/67 ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกิน 20 ไร่ วงเงินรวม 5.6 หมื่นล้าน โดยโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทธกสได้โอนให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ปีผลิต 66/67 ไปแล้วนะคะ ทีนี้ยังมีหลายท่านที่ยังไม่ได้รับเงิน หรือยังรอรอบการโอนหรือตกหล่นอยู่มาดูกันว่าเราจะสามารถเช็คสิทธิ์เช็คเงินได้อย่างไรนะคะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนได้รับประโยชน์นะคะ 4.68 ล้านครัวเรือนธกสได้จัดทำแผนการโอนเงินส่งถึงมือพี่น้องเกษตรกรเป็นรายภูมิภาค โดยได้แบ่งโอนเป็น 5 รอบ ตั้งแต่พฤศจิกายนเป็นต้นมานะคะ มาดูวิธีตรวจสอบสถานะเงินไร่ละ 1,000 บาท ผ่านออนไลน์ e-form นะคะ อันดับแรกเราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปแล้วล็อกอินนะคะ ดูภาพประกอบนะคะ จากนั้นไปที่กล่องสีเขียว หน้าจอด้านขวามือเลือกตรวจสอบ จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลตามหน้าเว็บไซต์ที่เขาแจ้งนะคะ ระบุเลขบัตรประชาชน รหัสเลขรหัสหลังบัตร จากนั้นเลือกตรวจสอบ ระบบก็จะแสดงข้อมูลสถานะโครงการปี 2566/67 นะคะสำหรับเกษตรกรผ่านฟาร์มบุ๊กเวอร์ชัน 68.0.9 บนระบบปฏิบัติการ Android 1. เข้าใช้งานบนโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android นะคะ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบด้วยรหัสทะเบียนเกษตรกร หรือชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะคะ ตามภาพประกอบนะคะ 2. เลือกเมนูติดตามสิทธิ์ ดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ 3. เลือกเมนูโครงการหรือมาตรการ 2566/67 4. เลือกพัฒนาคุณภาพข้าว ระบบจะแสดงข้อมูลสถานะโครงการปี 66/67 นะคะ ใช้ได้บนสมาร์ทโฟนที่มีระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเคยเช็คแล้วครั้งแรกนะคะ ครั้งต่อๆไปก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ อัปเดตวิธีตรวจสอบสถานะไร่ละ 1,000 บาทปีผลิต 66/67 ออนไลน์ผ่าน e-Form สำหรับระบบปฏิบัติการ Android นะคะ อัปเดต 13 ธันวาคม 2566